อ้าวก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ GG Money นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตเว็บไซต์อย่าง Crypto Earn นะครับที่ผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตทั้ง 2 เว็บไซต์ที่ผมได้ทำการ แนะนำไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีอีกเว็บไซต์หนึ่งอย่างเช่นเว็บไซต์ VivoSet เนี่ยอันนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่ง่ายนะครับในการเคลมนะท่านผู้ชมนะครับแต่เดี๋ยวนี้เราจะมาเว็บนี้ก่อนนะครับอย่าง Crypto Earn นะครับก็วิธีการทำนะครับอันนี้ผมมีประมาณ 35,000 coin หรือว่า35 ล้านวะ35 ล้านนะครับผม เว็บนี้นะครับทำง่ายนะครับผมบอกเลยว่าทำง่ายมากนะครับผมท่านผู้ชมนะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์นะครับเป็นการล็อกอินหรือว่าอะไรก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมล็อกอินไม่เป็นนะครับ สามารถกลับไปดูคลิปได้นะครับ คลิปเนี่ยก็จะอยู่ Crypto Earn นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมา สอนเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ผมสอนทำเงินกันนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะ เข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปปั๊บเห็นปะมันก็จะขึ้นอะไรต่างๆมามากมายนะครับ อันนี้คืออะไรบ้าง อันนี้คืออะไรบ้างนะครับ ถ้าท่านผู้ชมดูช่องผมเนี่ยท่านผู้ชมก็จะรู้นะครับ ว่าตรงไหนเนี่ยเป็นจุดที่ต้องทำงาน เป็นจุดที่ต้องทำอะไรนะครับ มันจะคุ้นๆกับตัวภาษาอังกฤษนะครับ อย่าง short link ครับผมนะ ตัวนี้เนี่ยเราทำบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ Faucet ครับผม Ultimate Faucet นะครับ งานก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ มีอีกอันนึงก็คือ Offer Wall Survey นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่ เก่งในด้านของ Offer Wall นิดหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมา ทำทางด้านของอันนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำตามผมไปเลย ก็ เรามาที่ short link กันก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมสอนทำ short link กันดีกว่านะครับ short link ไปแล้วกดเข้าไปเลย นะครับ อาจจะมีโฆษณาขึ้นมาบ้างนะ รบกวนท่านผู้ชมนิดนึงอะไรอย่างนี้อ่ะ นะครับเนี่ยมันก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยมีประมาณ 92 งานนะ กับอีก8 8อันนี้ก็จะ8 86 ล้านนะครับผมประมาณนั้นนะผมว่า อ่ะ นะครับเนี่ยมันก็จะมีงานอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ RS Short เห็นปะ ก็คุ้นๆกันไหมครับ CLK เห็นไหมคือค่าตอบแทนของมันในการทำงานเนี่ย มันก็จะมีบอกเอาไว้นะครับ ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่บ้าง อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็ 97 เห็นปะอันนี้อีก 20 20 20 รอบนะครับ สามารถเคลมได้ 20 ครั้งต่อวันนะครับ อย่างเนี้ย อันนี้ก็เคลมได้ 10 ครั้งต่อวันนะครับ อันนี้ 94 ล้านเลยนะ เออ นะครับ ก็ อ่ะ เคลม1ครั้งนะ อันนี้คือเคลม1ครั้งนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็มีทางด้านของ ClickFi นะครับ Shortyfi ClickFi อะไรต่างๆ มากมายนะฮะ Urify Short Me นะครับ เนี่ย Short Me VFi นะครับ ก็ Linkfi Ching Earn นะครับ CLK คือมันมีเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมดูดิ ท่านผู้ชมเลือกทำได้เลยนะว่าท่านผู้ชมอยากเลือกทำอันไหนนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาสอนทำทางด้านของอันนี้แล้วกันนะครับ CLK แล้วกันนะครับ เราก็กดไปด้านล่างตรงสีฟ้าเลยนะ เออ นะครับ กดไปเลยนะครับ อ่ะมันก็จะมาในหน้าต่างของอันนี้นะครับ เดี๋ยวรอหนึ่งนะครับ มันกำลัง reload อยู่นะครับ โอเค นะ นี่มันจะมาในหน้าต่างของอย่างนี้นะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ นะ ขออนุญาต นี่ก่อน นี่ท่านผู้ชมเข้ามามันจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดตรงนี้ Business Ski ไปเลยนะครับ กดไปโอเค นะครับหลังจากนั้นนะให้เรากดไปที่หลังจากนั้นนะครับให้ทำการกดตรงนี้ไปเลยนะครับ นี่ รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมันจะอันนี้ให้เราเองนะครับ รอก่อนนะครับโอเค15เห็นป่ะ15วินาทีนะครับเราก็รอไปนะครับ รอไปนะ4 3 2 1เราก็กดด้านล่างนี้ไปเลยนะครับนี่ continue step ไปเลยนะครับปั๊บ ปั๊บไปเลยนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ ปึ๊บ45วินาทีครับรอไปนะครับ15วินะ ท่านผู้ชม15วินาที8 7 6 5เนี่ยรอไปนะครับ15วินาทีเอง อันนี้เป็นหน่วยงานของ Shortlink นะครับจะประมาณนี้งานของมันนะครับ ก็ให้กดด้านล่างนี้ไปต่อนะครับนี่กดไปเลยปึ๊บ ไหม ง่ายๆนะเดี๋ยวผมสอนทำ PTC อีกสอนทำ Faucet อีกนะครับ นะสอนทำทุกตัวนะครับที่มันได้เหรียญมาแล้วก็ถอนเป็นบิตคอยน์นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ไปเก็บกันนะ รอนะครับรอ เน็ตผมอาจจะช้าๆหน่อยนะครับอันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับ มันเขียนไว้เราทำการดูโฆษณานะครับให้เรากดไปสักอันหนึ่งนะครับกดค้างไปเลยนะครับแล้วเปิดในแท็บใหม่ที่ผมสอนทำนะครับ เราก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูในเว็บนั้นนะครับปึ๊บปึ๊บปะ นี่เข้าไปดูนี้นะครับอย่างโฆษณานี้เป็นของแบรนด์ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเราก็เข้าไปดูนะครับ ฮะ รอไปนะครับเราก็ไปดูได้นะว่าตอนนี้กี่ทีแล้ว อันนี้ก็ได้แล้วนะฮะเราก็กดไปเลยนะเห็นปะ กดไปเลยมากดไปเลยนะครับ3แล้วไปที่4แล้วนะครับ ปึ๊บมารอมันนะครับ รอนะครับรอใกล้แล้ว15วินาทีนะครับก็รอไปนะ นี่รอไปเลยนะครับ โอเคนะครับเราก็กดมาด้านล่างเหมือนเดิมเลยนี่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ปึ๊บ เน็ตผมอาจจะช้าๆหน่อยนะครับขอประทานอภัยท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ รอก่อนนะครับรอให้มันไปต่อนะครับ อีก15วินาทีครับผมเห็นปะเรากดประมาณ5ครั้งนะสำหรับผิดนะสำหรับอันนี้ กดประมาณ5ครั้งเองนะครับ ใช่แล้ว โอเคนี่ไปต่อเลยนะครับนี่ ปึ๊บผมกดไป หมดแล้วยังมาดูกันหมดแล้วยัง ปั๊บนี่มันจะมีอันนี้อีกอันนึง อีก2รอบเห็นปะมันก็เขียนอันนี้อีก2รอบสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเสร็จเลยนะอันนี้ก็รอบอีก8วิครับผม อันนี้น่าจะเป็นทางด้านของผมต้องปิดอันนี้ก่อนนะครับ Adblock นะ ผมปิด Adblock มานะครับ 11วินะครับ19 8 7นะครับรอไปเรื่อยครับท่านผู้ชม เราทำไปพร้อมๆกันนะครับ ป๊าบเห็นปะ เสร็จแล้วให้เรารออันนี้คืออะไรมันขึ้นว่า waiting for ad click นะครับให้เราทำการนะครับ คลิกไปเลยนะครับคลิกไปอย่างนี้เลยนะคลิกค้างนะคลิกค้างคลิกค้าง ปุ๊บ นี้พอนะครับอย่างนี้พอนะไม่ต้องเปิดตามที่ผมบอกนะครับแค่นี้เสร็จแล้วเห็นปะมันก็จะขึ้น continue นะเรากดไปปั๊บ นี่รอนะครับมันจะมีอีกอันหนึ่งมันก็เดะเลย นะครับนี่ก็รอเหมือนเดิมนะครับ11วินะครับ โอเคใกล้แล้ว เสร็จแล้วนะครับคลิกเหมือนเดิมนะครับคลิกที่โฆษณาเหมือนเดิมนะครับคลิกไปเลยนะครับปั๊บปึ๊บนี่ นี้ continue ไปต่อ แค่นี้นะครับ มาดูกัน มันจะขึ้นว่าเห็นปะ good job นะครับเราได้แล้ว94นะครับล้านนะนี่ได้มาแล้วนะครับก็โฆษณาบัง นี่ได้แล้วนะครับแค่นี้เองนะครับวิธีการทำ ก็จะง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ ก็ผมทำให้ดูหนึ่งนะครับแล้วก็ไปที่สามเหลี่ยมต่อผมจะถอนทำอีกนะครับมีงานอีกนะครับ นี่ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็น faucet นั่นเองนะครับ faucet อันนี้ให้เรากดไปเลยนะครับอันนี้จะเป็นการเคลมที่ง่ายที่สุดนะครับรอประมาณ2นาทีเห็นป่ะ2นาทีสามารถมาเคลมได้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เคลมได้ทุกๆวันนะครับแบบไม่มีจำกัดเลยนะเขาไม่จำกัดเลยนะอันนี้ได้14 14เลยนะครับเยอะนะผมบอกก่อนนะครับแล้วก็ แบบหนึ่งโฆษณามาขึ้นอีกแล้วนะครับ ผมกลับไป faucet ก่อน โอเคมาใหม่ นะครับ ก็อ่ะอันนี้นะครับดูตามตัวอักษรเลยนะครับท่านผู้ชม ให้โฆษณาขึ้นนะ ขอปิดก่อนนะ ปั๊บโอเค นะครับ ก็ที่นะครับเนี่ย T 4 8นะครับ ก็ตามภาษาอังกฤษเลยนะครับ ด้านล่างนี้มันก็จะมีด้านล่างอยู่นะครับเนี่ยปะ T 4 8นะครับเราก็เลือกอันแรกก่อนนะครับ อย่างเช่นมันบอกว่า T 3เห็นไหม 3นะครับ ก็เลข3ก่อนปุ๊บ เลข3ก่อนปั๊บ นะครับ 4แม้4 4ก็ต่อที่เลยครับ2ปั๊บ นะครับ 8นะครับ ก็เลข8เห็นปะ ปึ๊บปึ๊บ 8ปั๊บแค่นี้นะครับ แล้วก็อันนี้ทำไง อันนี้ทำยังไงนะครับ อันนี้ก็ให้เลือกอันที่มันน้อยที่สุดนะครับ อย่างเช่น อันเนี้ยมันเป็นลูกบาสนะฮะ แล้วก็อันเนี้ยเป็น เหมือนน้ำมะพร้าวนะครับ เราก็เลือกแค่น้ำมะพร้าวปั๊บมาเรื่องนี้นะ มันจะเป็นจุดสีส้มๆออกมาให้เราเห็นใช่ไหม มันก็เป็นจุดสีส้มๆนะครับ หลังนั้นเลื่อนลงมาล่างสุดครับ มันจะมีคำว่า claim now นะครับ ให้เราทำการกดไปเลยนะครับ แค่นี้ กด claim now ไป อ่ะ มันก็จะขึ้นว่า good job เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือการเสร็จแหละ อันนี้คือ faucet นะครับผม ง่ายๆอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชม นะครับ จะมีอีกนะครับ กดไปที่สามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ สามเหลี่ยมเหมือนเดิม เราลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ ลืม PTC หรือเปล่านะครับ นะ PTC หรือเปล่านะครับ นี่ PTC มันอยู่ตรง Serve Ad นะครับ มันจะขึ้นว่า Serve Ad นะ มันไม่ใช่ PTC เหมือนเว็บไซต์ทั่วไปนะครับ นี่ มันก็จะเป็นในหน้าของ PTC นั่นแหละนะครับ ก็คืออันนี้เคลมง่ายเหมือนกันนะครับ ก็จะมีหลายๆงานให้ท่านผู้ชมเคลมครับผม นี่60วิ อันนี้ ค่าตอบแทนมันก็จะมีต่างๆกันไปนะครับ อย่างเช่นอันนี้85ล้านนะครับ ก็5ล้าน 5ล้านไปเรื่อยๆนะครับ ก็กดได้ทุกอันนะครับ วิธีการทำก็ให้เข้ามาตรงเมื่อกี้ตามที่ผมบอกเลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ Via Now ไปเลยนะครับ กดปุ๊บ อันนี้รอประมาณ เห็นปะเวลานะครับ เวลาที่มันจะต้องให้รอนะครับ 57 วินาที เห็นปะท่านผู้ชมนะครับ เราก็รอไปนะครับ มันก็จะให้รอมานี้เลยนะ เราก็รออยู่หน้านี้ประมาณ1นาทีนะครับ แล้วก็เราสามารถเคลมได้นะครับ ก็รอไปเนี่ย 48 47 45 นะครับ รอไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนะครับ หลังจากเวลาหมดแล้วนะครับผม โอเคนะ ตอนนี้ก็25วิแล้วนะครับ รอไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะสอนถอนด้วยนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับผมแต่วันนี้ผมจะมาสอนถอนนะครับ ซึ่งเว็บไซต์เนี่ยผมว่าสำหรับผิดนะ เหมือนจะถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับ จะดีอยู่เนี่ยแหละนะครับ อีกเว็บไซต์นึงจะมีขั้นต่ำนิดนึงนะครับ แต่เว็บไซต์เนี่ยไม่มีขั้นต่ำนะครับ คือถอนได้ ประมาณที่เขาให้ถอนนะครับ เราสามารถถอนได้เลยนะ มันอาจจะมีขั้นต่ำอยู่นะ บางเหรียญนะครับ ถ้าสอนผิดนะ นะครับ อ่ะ หลังจากเสร็จนี้คืออะไรนะครับ ก็กดตรงนี้captcha ไปเลยนะครับท่านผู้ชม กดไปปั๊บ จะเป็นในหน้าของรถบัสประจำทางนะครับ เราก็หารถบัสเห็นปะอันนี้ก็อันแรกเนี่ย นี่ปุ๊บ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 เลือกไป6อัน ปั๊บ อ่ะ อันยังไม่ได้ใช่ไหม เราก็เลือกไปต่อนะครับ บางอันมันจะเลื่อนวนๆหน่อยเนี่ย เราก็ได้แล้ว เนี่ย เราก็กดไป verify captcha ไปเลยนะครับ กดไปปุ๊บ อ่ะ นี่คือจบแล้ว กดย้อนกลับมาครับ ปั๊บเห็นปะมันก็จะเป็นทางด้านของ Good Job นะครับ85 ล้านนะครับได้เข้าบัญชีหมูเรียบร้อยเห็นปะ นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับวิธีการเคลมของ PC นะครับแล้วกดไปที่สามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ เรามาด้านล่างหน่อยดีกว่านะครับอย่าง Windows Ad นะครับอันนี้ก็เป็นงานเหมือนกันนะWindows Ad นะให้กดไปนะครับ อันนี้จะเป็นงานเหมือนกันนะครับก็มีงานหลายๆอย่างให้ท่านผู้ชมได้ทำกันเลยนะครับ งานนี้ก็ เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยอย่าง Frog เนี่ย60 วินาทีเหมือนกันนะครับโบนัสเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ Windows นะ ต้องไปที่Windows Ad ถูกแล้วนะครับ นะครับมันก็จะบอกนะครับว่ามันเนี่ยมันมีงานประมาณ48อันนะครับแล้วก็อีก13ล้านกว่าเนี่ยเราก็เลือกสักอันหนึ่งอย่างเช่นผมจะเลือก ผมจะ อะไรเนี่ยเต็มหมดเลยนะ ผมจะเลือกสักอันหนึ่งอย่างเช่น โอ้ท่านผู้ชมมองไม่เห็นแน่เลยอันนึงนะครับ ปั๊บโอเคนะครับผมเลือกสักอันหนึ่งอย่างเช่น Foggy เนี่ย Foggy นะครับก็เลือกไป View Ad ไปเลยนะครับ ปั๊บอันนี้มันจะให้เรา confirm อีกทีหนึ่งนะครับก็ให้เราทำการ กดไปที่ start now ไปเลยนะฮะ start now ไปนะครับ start now ปั๊บนะครับ รอนะ รอเหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็ต้องอยู่ในหน้านี้ก่อนนะครับสัก60วินาทีนะสวิต ปั๊บ ใช่ไหมนะครับแป๊บนึงนะ เราต้องรออยู่หน้าแบบนี้นะครับรอไปนะครับ60วินะ โอเคเดี๋ยวผมไอ้นี่ดีกว่านะครับสอนทำนี้อย่างนี้ดีกว่านะครับโอเค มันจะได้ง่ายกว่านะครับก็ท่านผู้ชมกดไปตรงนี้ start now นะครับให้กดไปค้างๆไปอย่างนี้ ค้าง อ้าว เหมือนจะทำไม่ได้แล้วนะโอเค งั้นก็วิธีการทำนะครับก็คือรอ60วินะครับเราค่อยกลับมาในเว็บไซต์นี้นะครับก็แนะนำให้เปิดเว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับตอนนั้นนะ นะครับ กดไปก่อนแล้วกันนะครับ start now ก็ลองเหมือนเดิมครับรอไป60วินาทีนะครับ เอาจริงนะครับถ้าอันเนี้ยทำมันจะง่ายกว่านะครับถ้าทำในคอมนะแต่ถ้าในโทรศัพท์เนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับนะครับผมเคยทำอยู่นะอันเนี้ย นะครับผม โอเค ผมว่าผมแนะนำให้ทำในคอมดีกว่านะครับ ถ้าอันเนี้ยผมว่านะ เพราะมันจะดูเวลาไม่ได้หรือว่าจะนี่ไม่ได้นะครับ อ่ะ ผมขออนุญาตเอานี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่า มันไม่มีเวลาบอกเนาะ ซึ่งเราจะไม่รู้เลยนะครับ ว่ามันเท่าไหร่แล้ว อ่ะแนะนำให้ทำในคอมนะครับ งานนี้ ก็แนะนำให้ทำงานมีอะไรบ้างนะครับ ผมแนะนำเลยนะ ให้ทำนะครับ ทางด้านของ ทุกอันนะครับ อย่างเช่น short link นะ faucet เนี่ย ultimate faucet นี่ก็ เคลมได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเหมือนกันนะครับ ก็คือเคลมได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้เคลมแบบ ไม่จับเวลานะครับ เคลมแบบไม่จับเวลานะครับ ถูกใจใครหลายคนชัวร์นะครับ ตรงนี้นะครับ เคลมแบบไม่จับเวลานะ แป๊บหนึ่ง นะครับ โฆษณามันขึ้นเหลือเกินนะครับ ผมก็รำคาญเหมือนกันนะ ปั๊บปั๊บ no timer นะ ปิดปิด โอเค นะครับ วิธีการทำ โอ้ โฆษณาขึ้นเยอะมาก อ่ะ วิธีการทำนะครับ Ready นะครับ Ready ตรงนี้ นี่0 minute นะครับ 15,000 นี่ Ultimate นะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับ เลื่อนลงมาล่างนะครับ เห็น 005 ไหม 005 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียงกันเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ 005 ก่อน ไอขีดนี่ นี่สู่ แล้วก็หาเหมือนเดิมครับ อันนี้อันไหนน้อยสุดนะครับ ก็อย่างเช่น อะไรนะ กระเป๋าใช่ไหม กระเป๋า กระเป๋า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 นี้น้อยสุดนะครับ ก็เลือกไป แล้วก็เคลม now ไปนะครับ อ่ะ แค่นี้ก็จะเสร็จแล้ว ใช่ไหมนะครับผม นะ ก็จะได้เหรียญมาแล้วนะครับผมสำหรับ คนที่นี่นะ นะครับ แล้วก็กดไปที่สามเหลี่ยมนะเดี๋ยวผมจะมาสอนถอนกันนะครับ ให้ไปที่ withdraw นะครับ withdraw เลยนะครับ ไปที่ withdraw นะทุกคน ไปที่ withdraw นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการ อันหนึ่งนะ โฆษณาเยอะมากนะครับท่านผู้ชม กลัวท่านผู้ชมมองไม่เห็นนะ นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการหาเหรียญที่ท่านผู้ชมจะถอนนะครับ ผมก็นำถอนให้เข้า Faucet Pay นะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณ นี้นะครับ ก็สามารถถอนได้ Litecoin ประมาณนี้นะครับ ผมจะถอนไป Litecoin แล้วกันนะครับจะเก็บติด Litecoin นะครับ ก็กดไปที่ Litecoin นะครับ ให้ท่านผู้ชมจิ้มไปนะครับ ก็จะขึ้นครับ ถ้าท่านผู้ชมจิ้มแล้วมันจะขึ้นสีฟ้าอย่างนี้ ก็แปลว่าได้นะครับ ก็จิ้มไปอย่างนี้ อ่ะ เลื่อนลงมาล่างสุดครับผม เราก็จะต้องใส่ที่อยู่อีเมล Faucet Pay ของเราไปที่เราสมัครไปนะครับ ก็ท่านผู้ชมทำการใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมนะ นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ผมก็จะเลือกอันนี้ก่อน captcha กันก่อนนะครับ captcha ที่น้อยที่สุดนะครับ ที่ผมเห็นนะ ก็จะเป็นทางด้านของหน้ายิ้มเห็นไหม อันนี้ในน้อยสุดนะครับ หน้ายิ้มน้อยสุด แล้วผมก็จะใส่ที่อยู่ก่อนนะครับ ขออนุญาตตัดก่อนนะ หลังจากนั้นนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ จะเห็นคำว่า withdraw นะครับ withdraw ตรงนี้นะครับ ก็กดไปเลยนะครับ ปั๊บ รอนะครับ ปื๊บไปป่ะ มันก็จะบอกว่าเราเนี่ยได้ทำการถอน 3,700 ซาโตชิเนี่ยเข้าสู่ Faucet Pay เรียบร้อยแล้วแต่ผมจะพาไปดูกันนะว่าจะเข้าไหมนะ นี่นะครับก็จะเป็นหลักฐานการจ่ายในเว็บไซต์นี้เลยนะครับ อย่างคริปโตเอิร์นนั่นเองนะครับ ได้ทำการส่งเหรียญมาในกระเป๋าผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ 3,760 ซาโตชินะครับผมนะในวันที่ 17 เดือนมีนาคม 2024 นะครับ นี่ก็เป็นหลักฐานการจ่ายนะครับผมนะถ้าจ่ายมาเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการแนะนำคลิปในเว็บนี้นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมถ้ามีอะไรที่อยากมาแนะนำนะผมจะมาแนะนำอีกนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ